ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะก็บอกกับช่อง BunnyGirlYumisako_Chan นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกเกี่ยวกับข่าวสาร ugc Limited ฟรีกันอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ค่ะเราจะมีธงน้องเป็ดนะคะ เป็นธงของเป็ดสุดน่ารักนะคะ เป็นเป็ดที่เป็นรูปมาสคอตของผู้สร้างนั่นเองนะคะ ซึ่งคนนี้นะคะเขาเคยแจกเป็ดที่ไหลไปแล้วด้วยนะคะ แต่เราไม่ได้ลงคลิปเนาะ แต่ว่ามีหลายช่องที่ลงไปแล้วเหมือนกันเนาะ ซึ่งรายละเอียดการแจกมีดังนี้นะคะ เขาจะแจกอยู่ที่ หนึ่งพัน สต็อก หรือว่า หนึ่งพัน ชิ้นค่ะ ในเวลาที่เขาจะแจกตอนตีสองของพรุ่งนี้นะคะเนาะ อืม แล้วก็ตอนนี้นะคะลิงก์นะคะมีคนปล่อยลิงก์ออกมาแล้วค่ะ ก็คือลิงก์รั่วไหลออกมาแล้ว แต่ก็ยังไงก็สาเอ่อผู้สร้างสามารถเปลี่ยนลิงก์ใหม่ได้นะคะ ทุกคนแนะนำว่าให้ไปติดตาม Twitter ผู้สร้างดีกว่าเนาะ ลิงก์อันนี้แค่แบบว่าเผื่อเขาไม่ได้ใช้ลิงก์อันนี้เนาะ เผื่อผู้สร้างเขาใช้ลิงก์อีกอันหนึ่งหรือว่าลิงก์อื่นๆนั่นเองเนาะ ซึ่งมันรั่วไหลออกมาแล้วนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แล้วก็ผู้สร้างไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนั่นเองเนาะ เป็น Twitter ผู้สร้างแล้วก็ลิงก์ของน้องธงเป็ด <laughs> ธงเป็ดนะคะ <laughs> ก็มีประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็พรุ่งนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งว่าแจก หนึ่งพัน ชิ้นตอนเวลาตีสองของประเทศไทยนะคะคน โอเค ก็บายบายทุกคน ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ อีกแค่ สี่สิบห้า ผู้ติดตามนะคะ ก็จะครบ หนึ่งพัน คนแล้วเนาะ เราก็จะมีจัดกิจกรรมเล่นกับน้อง F กับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะ มีกิจกรรมเล่นกับ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเพื่อนกันเล่นด้วยกันได้หมดเลยค่ะ โอเค บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวสารให้เยอะๆเลยแบบเอาให้แบบรับกันไม่ทันเลยค่ะ <laughs> บ๊ายบาย